สวัสดีครับ วันนี้ลงนา นะครับ วันนี้ไถนา หว่านข้าวนะครับ ได้ฤดู แล้วนะครับ นะอันนี้คือขั้นตอน ของการปั่นนะครับ หลังจากที่ ไถ แล้วก็ปั่นนะครับ หว่านแล้วนะครับหว่านแล้วเรียบร้อย นกเยอะมากครับ นกมากินข้าว นกกระสา นกกระสาครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ปั่นได้ค่อนข้างสวย สวยงาม ครับ นี่รอแต่ฝนตก เมื่อวานฝนตกมาหน่อยหนึ่ง ก็ทำให้ข้าว จะขึ้น นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเย็นนะครับ ใกล้จะเสร็จละ ครับ นก เยอะจริงๆครับ นกเอี้ยง นกกระสา หลายชนิดเลยครับเนี่ยไม่กลัวคนเลย ไม่กลัวรถ ครับ วิถีชีวิต ของชาวนานะครับ มีความสุขครับ มีความสุขเมื่อใดที่ได้มาดูนาครับผม